大家好สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนชั้นป .3 กับเหล่าซือคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับเหล่าซือขอให้เด็กๆเนี่ยหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาวันนี้เราจะเริ่มเรียนกันในหนังสือแล้วนะครับผมอ่ะหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาครับนักเรียน เล่มแบบนี้นะครับนักเรียนคนไหนไม่รู้ว่าอันไหนเป็นหนังสือเรียนอันไหนเป็นหนังสือแบบฝึกหัดให้นักเรียนดูจากสไลด์เลยนะครับผม อ่ะเมื่อหยิบแล้วนะครับนักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนมาให้เรียบร้อยทั้งดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมทีนี้เมื่อนักเรียนหยิบมาเรียบร้อยแล้วให้นักเรียน打开书第三页打开书第三页打开书เด็กๆจำไว้ให้ดีๆนะครับผมว่า打开书เนี่ยจะแปลว่าเปิดหนังสือหน้าที่3三แปลว่า3打开书ก็คือเปิดหนังสือนั่นเองนักเรียนจำให้ดีนะครับเวลาเหล่าซือพูดอะไรอย่างเงี้ย ทุกๆครั้งเหล่าซือจะใช้ภาษาจีนในการสั่งให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือ จำไว้ดีนะ打开书第三页นะครับเปิดหนังสือหน้าที่3ครับ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือเรียบร้อยแล้วในหน้าที่3นะครับให้นักเรียนมองดูสไลด์ของเหล่าซือก่อน มองดูสไลด์ของเหล่าซือก่อนนะครับทีนี้อ่านออกเสียงตามเหล่าซือ 第一课第一课今天几月几日今天几月几日ประโยคนี้นะครับนักเรียนมันจะแปลว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ทีนี้เด็กๆสงสัยไหมเอ่ยว่า เราเนี่ยจะเรียนกันในเรื่องอะไรในวันนี้ วันนี้นะครับเด็กๆเราจะเรียนกันในเรื่องของ การถามวันที่จำไว้ให้ดีเลยนะครับผมการถามวันที่ก่อนที่เราจะไปถามไปตอบเกี่ยวกับวันที่เนี่ยเราต้องรู้คำศัพท์ก่อนอ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาดูคำศัพท์ในหน้าที่3นะครับผมอ่ะดูในคำศัพท์ในหน้าที่3ทีนี้นะครับเด็กๆเราชื่อเนี่ย ในหนังสือเรียนเรานะครับมันจะมีแค่ตัวจีนแบบนี้ใช่ไหมเอ่ยแล้วก็มีพินอินถูกต้องไหมครับ แต่ไม่มีอะไรเอ่ยไม่มีคำแปลดังนั้นเวลาที่นักเรียนเนี่ยเรียนกับเหล่าซือนะครับให้นักเรียนเนี่ยจดคำแปลลงไปด้วยนะครับผม อ่ะ จดลงไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยจดก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูกันที่คำแรกก่อนคำแรกเรามาฝึกผสมเสียงแล้วอ่านออกเสียงตามเหล่าชื่อนะครับผม เย เย ทีนี้ผันเสียงนะครับ เย เย เย่ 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 โอเคเย่จะแปลว่าเดือนนั่นเองนะครับผมอ่านออกเสียงใหม่ลองอีกสักหนึ่งรอบเย่เดือน เย่เดือน ต่อไปครับ อือ ยือ หยือ หือ ลื่อ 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 ลื่อนะครับนักเรียนลื่อจะแปลว่าวันที่อ่านออกเสียงใหม่ตามเราชื่อลื่อวันที่ ลื่อวันที่ ต่อไปครับ อีเวียนเวียน อีเวียนเวียน เวียน เหยียน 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 เตออันตัน ตาน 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 ต้าน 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 เหวียนต้าน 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 เหวียนต้านแปลว่าวันขึ้นปีใหม่ออกเสียงตามเราชื่อเหวียนต้าน เหวียนต้าน เหวียนต้านวันขึ้นปีใหม่ เก่งมากๆเลยต่อไปจืออัวจัว จัว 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 เธอเอียนเทียน เทียน จัวเทียน จัวเทียน จัวเทียนเมื่อวาน จัวเทียนเมื่อวาน เก่งมากๆเลย ต่อไปครับ จีอินจิน จีอินจิน จิน เธอเอียนเทียน เทียน จินเทียน จินเทียน จินเทียนวันนี้ จินเทียนวันนี้ เด็กๆครับคำนี้นะครับคำว่าจินเทียนเนี่ยในหนังสือเรียนเราไม่มีคำศัพท์ในคำนี้ใช่ไหมครับให้นักเรียนเนี่ยเขียนเป็นคำที่15ต่อจากคำที่14ข้างล่างได้เลยนะครับผมก็เขียนแบบนี้เลย15จินเทียนแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวพินอินด้วยนะครับจินอย่างนี้แล้วก็เทียนเธอเอียนเทียนแล้วก็ค่อยเขียนแปลความหมายไว้ด้วยนะครับผมทีนี้เรามาดูคำถัดไปนะครับคำถัดไปซือเอิงเซิงเซิงเฉิงเซิงเซิงเซิงเตออันตันตันตานตานต้านต้านเซิงต้านเซิงต้านจีเอียเจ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 ีย圣诞节圣诞节圣诞节วันคริสต์มาส圣诞节วันคริสต์มาส ต่อไป เกออัวกัว กัว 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 ชีอิงชิง ชิง ฉิง ชิง ชิ่ง ชิ่ง กัวชิ่ง กัวชิ่ง จีเอียเจีย เจีย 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 กัวชิ่งเจีย กัวชิ่งเจีย วันชาติจีน กัวชิ่งเจีย วันชาติจีน เด็กๆดูก่อนนะครับผม กัวชิ่งเจียเนี่ยมันแปลว่าวันชาติจีน วันชาติจีนคืออย่างไร ก็คือวันคล้ายวันสถาปนาประเทศจีนนั่นเองครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ ของทุกๆปีเลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูคำถัดไปครับ จีเอียเจีย เจีย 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 เจี้ย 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 ชีอีชี ชี เจี้ยชี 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 วันหยุด เจี้ยชี วันหยุด เก่งมากๆเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูคำถัดไปนะครับผม เรามาทบทวนกันใหม่ตั้งแต่คำแรกนะครับผมอ่านออกเสียงตามเราชื่อ เย่เดือน เย่เดือน ยื่อวันที่ ยื่อวันที่ เหวียนต้านวันขึ้นปีใหม่ 元旦วันขึ้นปีใหม่ 昨天เมื่อวาน 昨天เมื่อวาน 今天วันนี้ 今天วันนี้ 圣诞节วันคริสต์มาส 圣诞节圣诞节圣诞节วันคริสต์มาส ต่อไปครับ กัวชิ่งเจีย กัวชิ่ง เจีย กัวชิ่งเจีย กัวชิ่งเจีย วันชาติจีน วันชาติจีน ต่อไปครับ เจี้ยชี เจี้ยชี เจี้ยชีวันหยุด เจี้ยชีวันหยุด ต่อไปนะครับเรามาดูคำถัดมาอ่ะสะกดตามเราชื่อใหม่เหมือนเดิมเลย จีเอียเจีย เจีย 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 ซืออูซู ซู สู สู่ สู้ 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 เจียสู้ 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 เจียสู้สิ้นสุด เจียสู้สิ้นสุด คำว่าสิ้นสุดคืออะไร นักเรียนเคยสังเกตไหมเวลาที่นักเรียนไปดูหนังหรือดูภาพยนตร์นะครับผมมันจะเขียนด้วยคำว่า the end นั่นก็คือจบบริบูรณ์นะครับหรือในละครของเราเนี่ยเวลาดูละครเนี่ยเขาจะเขียนว่าจบบริบูรณ์นั่นก็คือคำว่าเจียสู้เหมือนกันนะครับผมต่อมานะครับคือไอใคร ใคร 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 อ่ะแล้วใครล่ะลูก เอาไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่คอรอไอใครในภาษาไทยเรานะครับใครตัวนี้จะแปลว่าเปิดนะครับผมพูดใหม่นะครับใคร ใคร พยางค์ถัดมา ซีเอียเชีย เชีย เฉ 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 开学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 เปิดเรียน开学เปิดเรียน ขออภัยครับ开学เปิดเทอม开学เปิดเทอม เก่งมากๆเลยเนเอียนเนียน เนเอียนเนียน เนียน เหนียน เหนียน เหนียนปี เหนียนปี ต่อไปครับชี่เหนียน ไอ้ท่องตามเหล่าซื้อเนี่ยเอามาชีอีชี ชี ฉี ชี ชี่ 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 เนเอียนเนียน เนียน เหนียน เหนียน ชี่เหนียน ชี่เหนียน ชี่เหนียนปีที่แล้ว 去年ปีที่แล้ว คำต่อมาครับ
ซีเอียวเซียว ซีเอียวเซียว
เซียว เสียว เสี่ยว เสี่ยว ซีเวียเซีย เชีย เฉ เฉ เสี่ยวเฉ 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 เสี่ยวเฉประถมศึกษา เสี่ยวเฉประถมศึกษา เสี่ยวเฉเนี่ยก็คือเด็กๆนั่นเองก็คือเด็กๆเนี่ยเรียนอยู่ชั้นอะไรเอ่ยชั้นปอะไรครับป.3 เขาก็จะเรียกว่าเสี่ยวเฉเซิงนะคือ เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษานั่นเองครับผมต่อไป ซีเยเซีย เซีย เสีย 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 ชีอีชี ชี ชี 学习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 ภาคเรียน学习ภาคเรียน学习ภาคเรียน ต่อไปครับ ฟัวอาฟา ฟา ฟา ฟาส่งมอบ ฟาส่งมอบ ทบทวนตั้งแต่คำที่เท่าไหร่นะเจียฉีออกเสียงตามเราชื่อเจียฉีวันหยุด เจียชีวันหยุด เจียสู้สิ้นสุด เจียสู้สิ้นสุด ไคเฉวยเปิดเทอม ไคเฉวยเปิดเทอม เหนียนปี เหนียนปี 去年ปีที่แล้ว ชี่เหนียนปีที่แล้ว เสี่ยวเฉวประถมศึกษา เสี่ยวเฉวประถมศึกษา 学习ชีภาคเรียน学ชีภาคเรียน ฟาส่งมอบ ฟาส่งมอบ ทีนี้เรามาทวนตั้งแต่แรกกันเลยนะครับผมตั้งแต่คำแรกเลย ออกเสียงตามนะครับเย่เดือน เย่เดือน ยื่อวันที่ ยื่อวันที่ เหยียนต้านวันขึ้นปีใหม่ เหยียนต้านวันขึ้นปีใหม่ จัวเทียนเมื่อวาน จัวเทียนเมื่อวาน จินเทียนวันนี้ จินเทียนวันนี้ 圣诞节圣诞节วันคริสต์มาส กัวชิ่งเจี๋ย กัวชิ่งเจี๋ยวันชาติจีน เจี้ยชีวันหยุด เจี้ยชีวันหยุด เจี๋ยชู่สิ้นสุด เจี๋ยชู่สิ้นสุด ไคเฉวเปิดเทอม ไคเฉวเปิดเทอม เหนียนปี เหนียนปี ชี่เหนียนปีที่แล้ว 去年ปีที่แล้ว 小学ประถมศึกษา小学ประถมศึกษา学习学习ภาคเรียน学习ภาคเรียน ฟาส่งมอบ ฟาส่งมอบ ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่เลี่ยนสีนะครับหรือว่าแบบฝึกหัดนั่นเองคำสั่งนะครับนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอนะครับอ่านออกเสียงคำศัพท์นะครับพร้อมทั้งเนี่ยพูดแปลความหมายในหนังสือเรียนในหน้าที่3ด้วยนะครับผมพร้อมทั้งนะครับให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปคำศัพท์ในหน้าที่3นะครับที่นักเรียนจดความหมายนะครับ ลงในหนังสือแล้วเนี่ยนะครับส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวเหล่าซือ โจทย์มันเป็นประมาณนี้ เราซื้อจะสรุปให้ฟังง่ายๆครับการบ้านนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2ชิ้น ชิ้นแรกนะครับนักเรียนก็คือให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอนะครับอ่านออกเสียงคำศัพท์นะครับพร้อมทั้งพูดแปลความหมายให้ถูกต้องนะครับผม แล้วอีกงานหนึ่งก็คือให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปคำศัพท์ในหน้าที่3นะครับที่นักเรียนได้จดตามเหล่าซือไว้นะครับก็คือที่นักเรียนจดคำแปลนั่นแหละครับให้นักเรียนถ่ายรูปมาไว้นะครับเหล่าซือจะได้เช็คว่าเด็กๆเนี่ยได้ทำหรือได้เรียนตามที่เหล่าซือได้สอนไปหรือเปล่าถ้าคำไหนไม่ถูกต้องตรงตามสไลด์แสดงว่านักเรียนไม่ได้เข้าเรียนหรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจเรียนนะครับ การที่นักเรียนไม่ได้จดตามนะครับเวลาทำข้อสอบเนี่ยนักเรียนจะทำข้อสอบไม่ได้นะครับผม กำหนดการส่งงานส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์หน้านะครับสุดท้ายแล้วนะครับเราซื้อขอกล่าวคำว่าใจเจียนครับผมบ๊ายบาย